สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel ปั้นหนึ่งหนึ่งแปด Gamer นะครับ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาชมนะครับ สิบ อันดับการเล่นท่าหรือว่าการใช้สกิลสวยๆในเกม pes สองพันยี่สิบ Mobile นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีจังหวะการเล่นท่าสวยๆนะครับ สามารถส่งคลิปมาได้ที่เพจ pun1818 Gamer ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ไปชมกันเลยดีกว่า อันดับที่ สิบ ครับ ชาวีกระชากหลบอินเนสตาจังหวะนี้ double touch ผ่านมาราโดน่าไปครับ แล้วแทงทะลุช่องจังหวะนี้ เสียดายนะครับ ที่จังหวะนี้เนี่ย ดันไปติดทางด้านของปูโยซะก่อนครับ ครับ โรนัลโญยึกยักให้มาครับเวเนซิอุสจูเนียร์จังหวะนี้โยกหลบอันโตโนวิดาลเจอยามาเลนโก้จังหวะนี้สับขาหลอกผ่านไปครับ เจอราดปีเก้จะเข้ามาก็โยกทิ้งผ่านไปสามคนแล้วครับ แล้วยิงลูกนี้ไปติดบล็อกครับ โอ้โห ตัวนี้นี่พลิ้วจริงๆนะครับ ตั้งแต่จังหวะการสับขานะครับรวมถึงจังหวะโยกจังหวะนี้ คลองบอลได้อยู่นะครับ แม้โดนลุมอยู่สามคนด้วยกันครับ อันดับที่แปดเมสซี่วิ่งหน้าตั้งมาครับ ล็อกจังหวะนี้เข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหหายไปเลยครับ โอ้จังหวะนี้ต้องเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับ ชายคนนี้ลิโอเนลเมสซี่ครับ แค่จังหวะล็อกก็ว่าหายแล้วนะครับ จังหวะปั่นอีกทีนี้สุดยอดกว่าครับ สวยจริงๆลูกนี้ มาราโดน่าจี้มาหมุนหลบไปหนึ่งคน ปีเก้เข้ามาก็ยังหมุนอีกทีหนึ่งโอ้โห สุดยอดจริงๆครับตัวนี้บอกเลยว่าคล่องตัวมากนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองใช้ นักเตะขวัญใจหลายๆคนครับ ซี อาร์ เซเว่น จังหวะนี้โรนัลโดช็อปผ่านมาแล้วให้แรมซี่ตรงกลางก่อนครับคืนมาโรนัลโดอีกทีสับขาหลอกหักเข้ามากดด้วยขวาจังหวะนี้แต่ว่าติดเซฟครับ โอ้โห มาดูกันอีกครั้งครับจังหวะนี้โยกมาหนึ่งทีแล้วช็อปกลับไปทางเดิมนะครับ เข้ามาก็คอยเติมจังหวะนี้แล้วสับขาหลอกมาอย่างสวยครับแล้วกดด้วยขวาแม่เสียดายที่ไม่เป็นประตูครับ สำหรับผู้รับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ โอเคมาถึง top five จังหวะนี้เมสซี่จี้เข้ามาหลบไปหนึ่งคนแหวกสองมาจังหวะนี้หักเข้ามาแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหไปติดหลังทางด้านของ กองหลังนะครับ ดูจังหวะนี้ จี้เข้ามาดื้อๆเลยคล่องตัวมากๆครับ จังหวะการเลี้ยงของเขานี่สุดยอดจริงๆ เมสซี่อีกแล้วพี่แกวิ่งมาไม่สนใจใครครับจังหวะนี้ แหวกสองผ่านไปชนยังไงก็หยุดไม่อยู่แล้วกดลูกนี้เป็นประตูเลยครับ โอ้โหคนนี้นี่ ติดกี่อันดับแล้วก็ไม่รู้ครับสุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆ เพื่อนๆคนไหนนะครับมีลูกยิงสวยๆหรือว่ามีช็อตเล่นท่าสวยๆเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่เพจปั้นหนึ่งแปดหนึ่งแปด Gamer นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ส่งบอลมาดิบาร่ากระชากหลบไปหนึ่งครับ เข้ามาอีกก็หลบไปสองครับจังหวะนี้กำลังจะม้วนโดนแทงข้างหลังล้มลงไปผู้ตัดสินวิ่งมาชี้เป็นจุดโทษเลยครับ โอ้โหใครจะมาหยุดก็ไม่อยู่แล้วครับดูจังหวะนี้กันอีกครั้งครับ ผ่านไปสองคนดื้อๆเลยนะครับ แหม เรียกฟาวล์จังหวะนี้มีหัวร้อนเลยครับ อันดับที่สองวิ่งเข้ามาชะลอจังหวะเมสซี่เข้ามาหลบไปอย่างสวยครับ จังหวะนี้อิเลติโกผ่านไปสองคนครับกริสมันยังไงครับจะสับขาหลอกสไลด์ดักเอาไว้แต่ยังเก็บบอลไว้ได้ครับ แล้วหาจังหวะจนจบจนได้ครับแต่ว่าเบาเกินไปครับ ต้องชมเลยครับตัวนี้นี่คล่องตัวสุดๆไปเลยนะครับติดถึงสองอันดับด้วยกันครับแหมใครมีไว้ลองใช้เลย เนมาจังหวะนี้โชว์ล็อกไปหนึ่งทีเดยองล้มลงไปจังหวะนี้ล็อกอีกหนึ่งทีเสียศูนย์กันเลยครับอิเลติโกผ่านมาสามคนครับแล้วจะผ่านฟานไดจังหวะนี้น่าเสียดายครับบอลมันไม่ติดเท้ามาครับดูกันอีกครั้งนะครับล็อกหนึ่งทีครับยังไม่สะใจเจออีกหนึ่งทีนี้หายไปเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ และนี่ก็คือสิบอันดับการกระชากลากเลื้อยเล่นท่าสวยๆนะครับของ pes สองพันยี่สิบ มือถือในวันนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ขอบคุณครับ